สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ไป ชมสวน ทุเรียนของผมกันนะครับ ก่อนจะชมทุเรียนของผมผมไปเตรียมอุปกรณ์ผมก่อนนะครับ เผื่อมีหม้อเจาะต้นนะครับ ถ้าได้เห็นก็ ปฐมพยาบาลเลยนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ ไปเอาอุปกรณ์ปฐมพยาบาลของผมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมโชว์อุปกรณ์ อันนี้ของผมนะครับ นี่นะครับ ใช้น้ำยาฝังเข็มนะครับ เอาไว้ ทำแทนคล้ายๆเหมือนฆ่าเชื้อนะครับ เหมือนที่ล้าง แอลกอฮอล์ล้างแผลนะครับ นี่ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ เอาไว้ฆ่าเชื้อ ที่หม้อเจาะนะครับ กับปูนแดงนะครับ ปูนแดงที่เขาทางใต้เขาทาหน้ายางนะครับ นี่นะครับ เอาไว้อุดรูนะครับ ไปเดินดูทุเรียนของผมนะครับ ทำหม้อเจาะนะครับเดี๋ยวจะเห็นมีน้ำออกจากต้นนะครับ ผมก็เดินแบบนี้นะครับ บางทีสองวันเดินเที่ยวหนึ่งเดินดูเที่ยวหนึ่งนะครับ บางทีก็ ถ้าว่างก็เดินทุกวันนะครับ ถ้าเดินทุกวันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ได้เปรียบ บางทีวันนี้เราไม่เห็น พรุ่งนี้เราก็เห็นนะครับ เดี๋ยว ต้องเดินดูทุกแถวนะครับ ขี้ตะไคร้เกาะต้นเต็ม ไปหมดเลย เจ้าของก็ยังไม่ว่างที ถ้าว่างผมว่าจะเอาแปรงมาถูถูถูออกนะครับ ขัดออกมั่งเยอะเกิน จุดใหญ่ผมนี่น่ากลัว ผม ที่จะเป็นลูกปีนี้นะครับ ประมาณเจ็ดสิบต้นนะครับ นี่ก็เพิ่งจะเริ่มจะฟื้นนะมั้ง นะครับ ทีแรกเหลืองทั้งต้นเลยนะครับ นี่ แลเริ่มกลับมาดำหน่อยนะครับ ต้นนี้ ต้นนี้ออกดอกนะครับ แค่เดินดูว่ามีน้ำออกจากต้นปัก ไหม ถ้ามีก็แสดงว่ามีมอดเจาะนะครับ อันนี้ น้ำออกรูฝั่งเข็มผมนะครับ เหนื่อยซะแล้วเดินขึ้นทุกวันยังเหนื่อยอีก อันนี้โซนนี้ เรียนเล็กผมนะครับ นี่ก็ปลูกมา สองปีกว่านะครับ ปลูก ปล่อยๆนะครับไม่ค่อยสนใจ อะไรมันมากมายนะครับ มาสนใจที่ แปลงที่จะ รับลูก ปลูกทุเรียนนี้เอาใจใส่ยิ่งกว่าลูกอีก ถ้าเราไม่เอาใจใส่ กับเขา เขาชอบเป็นโรคนะครับ ถ้าเป็นแล้วเราก็เสียดาย ทางมาก หล่นนะครับ ไม่ยอมลงถึงพื้นนะครับ อยู่บนต้นอีก มานี่โซนนี้ผมปลูก ต้นกล้าในแปลงนะครับ แล้วผมก็มาเหน็บ เหน็บที่หลังนะครับ โซนนี้นะครับ นี่ผมปลูก ทุเรียนบ้านก่อนนะครับ ปล่อยทิ้งไว้ปีครึ่งนะครับ แล้วผมก็เหน็บ กาแฟก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้ลูกเปิดโรงเรียนก่อน ต้องมาลุยกาแฟอีก แล้วนะครับ นี่นะครับ เจอแล้วนะครับ นี่หม้อเจาะเป็นแบบนี้นะครับ ขออนุญาต เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนะครับ เดี๋ยวปฐมพยาบาลก่อนนะครับ ครับ เอามีดขูด ขูดดูก่อนนะครับ แผลอยู่ไหนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอา เข็ม แย่เข้าไปในรูเลยนะครับ ฆ่า เชื้อนะครับ ดูนะครับ ฟองฟอสเลยนะครับ มัน มันกัด กัดนะครับ นี่นะครับ ทาแบบนี้อุดไว้นะครับ ก็เหมือนเรา ทาแผลนะครับ กัน เชื้อโรคนะครับ เชื้อโรค นี่นะครับ ผมก็ทำแบบนี้ตลอดมาเลยนะครับ เอฟ ซี คนไหนเพื่อพี่พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่ชอบเอาไปทำได้เลยนะครับไม่ห่วงวิชานะครับ ผมคิดผมนะครับผมว่าก็ช่วยได้เยอะนะครับ ดีกว่าเราปล่อยทิ้งนะครับ พอมอดเราก็รู้กันอยู่นะครับคนที่ ทำสวนทุเรียนนะครับ มอดตัว ตัวพาเชื้อมานะครับมันติดหลังมอดมานะครับ เหลืออีกประมาณ สองแถวนะครับ จะหมด สุดหัวของผมแล้วนะครับที่ผมปลูกไว้นะครับ ต้นสูงปี๊ดเลย แข่งกับกาแฟนะครับ เดี๋ยวผมไปพาไปชมมุมสูงนะครับ นี่นะครับมุมสูงของผมนะครับผมตัดยางเสร็จนะครับผมก็ต้องมายืน มองตรงนี้นะครับ มาเห็นแล้วก็หายเหนื่อยนะครับมุมนี้ มองไม่ถึงข้างล่างนะครับ ได้แค่ครึ่งส่วนนะครับ เนี่ยผมชอบมายืนดูทุเรียนของผมนะครับ บรรยากาศรอบนอกหมอกเต็มไปหมดเลยนะครับ ยางก็ ไม่มีใบแล้วนะครับ ปีนี้ร่วงไวนะครับยาง จากตีนขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับ ที่ ปีนี้ที่จะออกลูกนะครับ มีเจ็ดสิบต้นนะครับ นี่ถ้าไม่มีกาแฟนะครับ นี่ถ้าเป็นแบบ ทุเรียนล้วนๆเลยนะครับ ทรงจะไม่ เรียวแบบนี้นะครับ โซนนี้ผมติดตาในแปลงนะครับ เดี๋ยว ขาลงเดี๋ยวผมพาไปชมอีกสามสิบต้นนะครับ ที่ผม ปล่อยธรรมชาติมานะครับ ต้นกาใหญ่เลยนะครับ ปีนี้น่าจะเป็นลูกนะครับ เดี๋ยวพาไป ดูกันนะครับ มาแล้ว นี่นะครับ เรียนธรรมชาติของผมนะครับ อายุหลายปีแล้วครับ ผมปล่อย มานานนะครับแปดปีหรือเก้าปีเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ แปลงนี้สามสิบต้นนะครับ ผม ทุนผมมันน้อยครับ ผมก็เลยยังไม่ต่อนะครับรอให้ หาทุนมาต่อนะครับ นี่ปีนี้ผมก็ต้องปล่อยไว้อีกปีหนึ่งนะครับ อย่าลกนะครับ เอาไว้สู้แดดหน้าแล้งนะครับ มีหญ้าช่วยได้เยอะนะครับ ทุเรียนเราไม่ตายนะครับ เดี๋ยวพาเดินลงข้างล่างกันนะครับ ปีนี้ผมใส่ปุ๋ยเที่ยวเดียวนะครับ เนี่ย ไม่ได้ใส่บ่อยเยอะนะครับ ใส่เที่ยวเดียวนะครับ ยาไม่เคยฉีดเลยนะครับ แปลงนี้สามสิบต้นของผมนะครับ แปลงนี้ผมก็ปลูก เรียนบ้านไว้นะครับ แล้วผมก็มาเหน็บตานะครับ อายุเยอะต้นไม่ค่อยใหญ่นะครับ ธรรมชาติล้วนๆเลยครับ แปลงนี้ ตอนปลูก ตอนผมปลูก ทีแรกนะครับ ผมไม่ได้คิดอะไรว่า ปลูกไว้กินเฉยๆนะครับ ปลูกแต่ผมปลูกไว้ปลูกเด่น เด่นบ้านไว้เยอะนะครับ ตอนที่ผมปลูกปีแรกนั้น ทุเรียนโลละสามสิบบาทนะครับ ผมมาอยู่ใต้มาสิบ เอ็ดปีแล้วนะครับ แต่ทุเรียนผมปลูก ที่ผมปลูกครั้งแรกเก้าปีนะครับ ผมมาอยู่นี่สองปีแล้วผมก็เริ่มปลูกนะครับ ไม่ได้คิดว่าจะ ปลูกทุเรียนนะครับ แค่อยากจะกินทุเรียนก็เลย ปลูก เอาเม็ดบ้านปลูกปลูกไว้ครับ ไหมแปลงเล็กของผมนั่นนะ ทำไมยายกับเมียเขา ไม่บอกว่าพอนะป่านนี้ ใหญ่หมดแล้วนะครับแปลงเล็ก ผมก็เลย หยุด ปลูก นะครับแปลงนั้น แต่ทีนี้ ทุเรียนเอ๊ะทุเรียนแพง เขาก็เลยให้มาปลูกใหม่นะครับ ทีแรก เมียกับแม่ยาย เขาบอกให้พอแล้ว บอกเสียดายถ้าเขาไม่คัดรอบ ปีนั้นนะครับป่านนี้ ชุดนั้นใหญ่หมดเลยนะครับร้อยฝาต้นนะครับแถบนั้นที่ผมปลูก เอาไว้นะครับที่เป็นตอนนี้เป็นเรียนเล็กนะครับ เสียดายนะครับ นี่นะครับธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับแปลงนี้ นี่ก็ตัดหญ้าให้ปีละหนนะครับ ใส่ปุ๋ยก็ปีละหนนะครับแต่ยาผมไม่เคยฉีดเลยนะครับแปลงนี้ผมปล่อย ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณ มากๆครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากคนศิลามูลพาชมด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ